มันหายไปไหนวะ อ๋อนี่ไง ไอ้ คุด
ครับ
เอา ใบชาให้พี่หน่อย
ได้ครับ
อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่เหรอเฮ้ยขอบคุณมาก เฮ้ยคุดไอเปิดฝาด้วยเปิดฝาให้พี่หน่อย เอาชา อยู่ไหนเฮ้ยขอบคุณมากน้องรัก คุด เปิดตู้เย็นให้พี่หน่อย
ได้ครับ
เฮ้ย ไม่ได้เอาอะไรป่ะปิดเลย
เอ้า ยังไม่ทันได้ดูเลย
ต้องมีอะไรต้องมีอะไรนะ พุทธไอ้น้ำร้อนให้พี่หน่อย พัฒนา เฮ้ยขอบคุณมากน้องรัก นี่หูยหอมว่ะ ชาไวท์พีชนี่หอมว่ะเฮ้ยคุด เดี๋ยวพี่ไปเข้าน้ำแป๊บนึงด้วยดูชาด้วย ดูชา
ได้พี่ไปเข้าน้ำเถอะ
เฮ้ยคุด เปิดประตูให้พี่หน่อยดิ
เฮ้ยได้ครับผม ได้ ล็อกแม่งใช้ทั้งวันใช้ทำอะไร บ้าเปล่า